สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ส่วนตัวนะครับว่าถึงไหนแล้วอะไรแล้วนะเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆเลยพี่ตรวจหรือยังผ่านหรือเปล่าตอนนี้ผมถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยเมื่อวานนี้ประมาณ 2 ทุ่มตรงใครที่ไม่ได้ดูเมื่อวานนะครับวิดีโอเมื่อวานผมกักตัวที่โรงแรม1คืนตอน 2 ทุ่มเจ้าหน้าที่มาเคาะประตูนะครับคุณพยาบาลจากโรงพยาบาลเลยบอกว่าตรวจโควิดค่ะมาถึงเธอก็จิ้มเข้าไปที่จมูกผมเลย1ทีแล้วก็สวอปที่ปากอีก1ทีข้างในปากนะครับ ก็ตอนแรกผมคิดว่ามันจะต้องเจ็บมากๆนะปรากฏว่าคือเขา professional เพื่อนๆนะไม่ต้องห่วงมันเหมือนกับเกือบจะจักจีแล้วมันก็เสร็จแล้วนะครับผมแบบเกรงรับแล้วอะนะฮะปรากฏว่ามันแป๊บเดียวเองเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเอ๊ะเราติดหรือเปล่าเราควรจะไปตรวจหรือเปล่าผมว่าคุ้มนะเพื่อนๆบางที เราติดแล้วเราไปแพร่คนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยบางทีเราอาจจะ guilty ตอนหลังรู้สึกผิดตอนหลังก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลองไปตรวจนะครับไม่เจ็บไม่อะไรทั้งสิ้น ก็ตอนเที่ยงวันนะทางโรงแรมล็อบบี้เขาก็โทรขึ้นมาบอกว่าผลตรวจออกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณไม่ติดโควิดนะสามารถกลับบ้านได้เลยผมก็นะแพ็คกระเป๋าแล้วก็กลับมาที่คอนโดเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีนะเพราะว่าตอนที่ผมเช็คอินเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพนะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ไงนะ เช็คอินที่โรงแรมนะรปภ.เดินไปส่งผมที่ห้องเสร็จแล้วก็เอากุญแจกลับคือไม่ให้กุญแจเราอะนะฮะก็คือคุณจะต้องกักตัวห้ามหนีไปไหน1คืนตามกฎนะตอนเช้าถ้าผลตรวจออกมาเป็นลบถึงจะกลับบ้านได้ถ้าเกิดว่าเป็นบวกก็จะต้องไปที่สถานพยาบาลนะครับซึ่งผมบอกตรงว่าลุ้นเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราขึ้นเครื่องบินมาเนี่ย แล้วยังไงอ่ะมันเขาให้ใส่หน้ากากก็จริงแต่ตอนทานข้าวมันก็ถอดหน้ากากอยู่ดีนะซึ่ง ผมก็ลุ้นนะว่ามันในเครื่องบินเราอาจจะติดในนั้นก็ได้นะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆนะครับบางคอมเมนต์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมนั่งหัวเราะคนเดียวในโรงแรมหรือที่บ้านเนี่ยนะเรียกว่าน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์มาบอกว่า รู้สึกยังไงกับเสียงแรกที่ได้ยิน เสียงที่สุวรรณภูมิเพื่อนๆ end of the walkway ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน end of the walkway ระวังสิ้นสุดทางเลื่อนทุกคนที่ถึงสนามบินสุวรรณภูมินั่นคือเสียงแรกที่เราได้ยินนะเตือนเผื่อเราเล่นโทรศัพท์อยู่อะไรอยู่นะครับ ก็นะฮะ ไม่รู้จะเอาเสียงนั้นออกจากหัวยังไงนะเพื่อนๆ ก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ถามมาว่าพี่อยากจะกินอะไรที่สุดนะถึงไทยนะครับ ผมไม่คิดถึงอะไรเลยนอกจากส้มตำเพื่อนๆอยากกินส้มตำมากที่สุดนะเมื่อวานผมไม่ได้กินนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้กินเพราะว่าบอกตรงว่ายังง่วงอยู่เพื่อนๆเพราะว่านอกจากเวลามันต่างกันแล้วเนี่ย40กว่าชั่วโมงที่ผมเดินทางเนี่ยผมแทบไม่ได้นอนเมื่อคืนผมก็นอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วก็ไปตื่นอีกทีตี 1นะครับก็เตรียมนู่นเตรียมนี่ก็ หน้าที่การงานด้วยอะไรด้วยนะเพื่อนๆมันก็เลยไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ยังไหวอยู่นะฮะผมตอนนี้ผมก็จะต้องเริ่มทำความสะอาดทำทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะเพื่อนสมาชิกถามดีมากเลยถามว่ามุมมองของนักลงทุนในสหรัฐอเมริกาอย่างคนทั่วไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับกับตลาดคริปโตเคอเรนซี ซึ่ง เป็นคำถามที่ดีจริงๆนะครับต้องขอเรียนสั้นๆเลยว่าในตลาดอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อนๆตลาดสหรัฐเป็นตลาดที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับเป็นตลาดเจ้าที่มีพลังขับเคลื่อนเหรียญบนกระดานเทรดจริงๆคนที่เทรดเนี่ยต่างกับโซนเอเชียอย่างยิ่งนะครับในโซนเอเชียเนี่ยคือผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมเดินทางบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ไปเที่ยวเนี่ยอย่าง ตลาดเกาหลีใต้เนี่ยผมไปต้องมี15ครั้งนะครับอินโดนีเซียเอยอะไรเอยเนี่ย ที่ยกตัวอย่างอินโดนีเซียเนี่ยนะครับอินโดนีเซียถึงแม้ว่าจะมีประชากร200ล้านคนนะครับกว่า200ล้านคนเนี่ย การเทรดคริปโตเคอเรนซีก็จะไปในลักษณะเดียวกันอย่างที่ผมเคยเรียนในวิดีโอก่อนๆนะคนที่เทรด ไม่ว่าจะเป็นอย่างสมัยก่อนเนี่ยทรอนเนี่ยพูดถึงทรอนกันทั้งประเทศอ่ะเพื่อนๆเขาก็ดันเหรียญกันทั้งประเทศนะครับเช่นกันกับ meme coin อย่างโดชเนี่ยนะคนอินโดนีเซียก็เทรดโดชกันทั้งประเทศ ในขณะเดียวกันที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ให้นึกอย่างนี้เพื่อนๆในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราบิน1ชั่วโมงเนี่ยนะบินแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็พูดสำเนียงไม่เหมือนกันแล้วอะนะ วัฒนธรรมก็ไม่เหมือนกันแล้วอะและในสหรัฐอเมริกาเพื่อนๆนึกภาพนะจากซ้ายสุดมาขวาสุดเนี่ยผมเคยขับรถจากแคลิฟอร์เนียมาฟลอริดาเนี่ย ผมใช้เวลา1อาทิตย์ และลดน้ำหนักไปประมาณ5กิโลนะครับนั่นคือ ระยะทางที่แบบจากซ้ายสุดของประเทศมาขวาสุดของประเทศเนี่ย ตลาดสหรัฐเป็นตลาดที่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือนอกจากมันเป็นตลาดเจ้าที่มีพลังซื้อสูงแล้วมันยังเป็น จุดศูนย์รวมของ ทุกเหรียญทุกคนนะครับคือคนเอเชียจะเทรดไปในทางเดียวกันจะมีสไตล์คล้ายๆกันจะมีการพูดถึงอย่างถ้าพูดถึง Metaverse ก็จะพูดถึง Metaverse กันหมดทั้งประเทศถ้าพูดถึง NFT ก็จะ NFT ทั้งประเทศแน่นอนถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทรนด์นะแต่อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีหลายสไตล์นะครับมีหลาย เทคนิค มีลักษณะการเทรดที่ไม่เหมือนกันจะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ คนในสหรัฐอเมริกาผมว่า Diamond Hands มากกว่านะครับนิดหนึ่งนะถือว่าเป็น คือเขาถือกันจริงๆอ่ะนะฮะ คนเอเชียเป็น ผมว่าคนเอเชียเนี่ยความรู้จะกว้างขวางกว่าฝรั่งนะ แต่ฝรั่งเนี่ยจะรู้เหรียญน้อยแต่ถ้ารู้แล้วจะรู้ลึกแบบลึกเป็นผงธุลีเลยอ่ะคือเขาจะเจาะละเอียดเลยแต่อย่างคนเอเชียทั่วไปเราเนี่ยนะเราคุยกันได้เป็นแบบ 20-30 โทเค็นอ่ะนะเรารู้กันหมดอ่ะนะฮะแต่ฝรั่งนี่จะอีกสไตล์หนึ่ง ถ้าอย่างเกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นสไตล์ที่จริงๆผมชอบ การเทรดของโอป้านะเพื่อนๆฝั่งตลาดโอป้านะครับผมเรียกตลาดโอป้าเขาเป็นตลาดที่ผมว่าสามัคคีกันมากแล้วเขาจะดันอะไรกันทีเนี่ยเหมือนกับเขาช่วยกันนะครับเขาจะช่วยกันดันตัวไหนเป็นดันตลาดโลกเลยนะเขาจะเป็นคน พูดภาษาชาวบ้านอะไรก็ปั่นนะฮะถ้าเราเข้าไปดูกระดานอย่าง Bithumb หรือว่ากระดานเทรดเกาหลีใหญ่ๆเนี่ยเพื่อนๆใครที่ไม่รู้ว่าจะไปดูกระดานไหนนะฮะลองเข้าไปดูใน Coin Market Cap นะเพื่อนๆแล้วเราสามารถเห็นได้ว่าไอ้เหรียญนี้เนี่ยมันถูกเทรดในกระดานไหนบ้างนะครับไอ้กระดานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีแต่ละประเทศนะฮะมีของไทยก็มีของเกาหลีใต้ก็มีของญี่ปุ่นก็มีเนี่ยเรา Google เข้าไปดูเรารู้ได้เลยว่า กระดานเทรดเนี่ยเป็นของประเทศอะไรนะครับส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้ใช่อะไรที่หายากนะเพื่อนๆคนที่เทรดคริปโตนะครับ เราจะต้องเก่งในเรื่องของ Google Trend นะครับจะต้องเป็นคนที่ หรือผมมองว่าเป็นคนที่หูไวตาไวได้เปรียบอะอย่างนี้ดีกว่านะฮะเทรดเป็น Search เป็นนะครับดูเทรนด์เป็นเนี่ยนะครับตรงนี้ได้เปรียบมากๆก็นะย้อนกลับมาคำถามเนี้ยผมถือว่า เป็นคำถามที่ดีนะว่าต่างชาติเขาคิดกันยังไง มีอย่างหนึ่งที่ผมว่าคนไทยไม่ธรรมดานะฮะ ก็คือในเรื่องของเทคนิคนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้ตัวว่าผมไม่เก่งเทคนิคเนี่ยนะฮะผมพูดไปเนี่ยนะเอากราฟมาตีเส้นเนี่ยซีซัวทำให้เพื่อนๆขาดทุนมากกว่า แต่ผมเนี่ยดูช่องเทคนิค เรียกว่า ของทั้งสหรัฐของคนออสเตรเลียคนอังกฤษนะครับคนไทย คือดูแล้วเนี่ย คนไทยจะเก่งมากๆในเรื่องของ technical analysis นะครับในเรื่องของการดูกราฟการตีเส้นการวิเคราะห์ราคาเนี่ยอันเนี้ยผมยอมรับเลยนะเพราะนั้น เพื่อนๆจะต้องดูกราฟดูช่องที่ทำเกี่ยวกับกราฟเยอะๆนะครับจะต้องดูหลายๆช่องและเอามาเปรียบเทียบโน้ตกันอย่าไปดูว่าเอ้ยช่องนี้เก่งแล้วจะดูช่องนี้คนเดียวช่องเดียวอ่ะไม่อันเนี้ยผมว่า มันจะไม่เปิดกว้างนะครับเพราะว่าเราต้องการ สองมุมมองนะครับเช่นกันกับการที่ ดูเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วผมชอบดูคนที่เขา พูดไม่ดีเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนั้นนะครับหรือพูดไปในทางทิศทางไม่ดีของ การทำ TA Technical Analysis นั้นๆว่า Bitcoin มันน่าจะเป็นขาลง มากกว่าที่ผมอยากจะฟังคนที่บอกว่าเอ้ยมันเป็นขาขึ้นเนี่ยมันสุดเส้นนี้มันน่าจะเป็นแบบเนี่ยขาขึ้นแล้วนะครับหรือเหรียญเนี้ยมันดีไปหมดนะดี ดีจนเส้นผมบังตาแล้วมันทำให้เส้นผมบังภูเขาขออภัยนะมันทำให้เราแบบตาบอดแล้วแบบเหมือนกับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกแต่งงานกับเหรียญนะฮะคือแต่งงานกับเหรียญไปเลยแล้วไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะฮะเป็นสิ่งที่ ผมเคยทำผิดในสมัยก่อนแล้วก็เรียนรู้แบบ โดยการเจ็บตัวนะครับคือ พอร์ตเราแบบมีแผลเลยนะเพราะความที่เราแบบหลับหูหลับตาเชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปได้สวยนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมยอมรับว่าพี่ไทยเราเก่งในเรื่องของเทคนิคคนไทยเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะครับ ในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของเทคนิคเนี่ยถ้าเราได้นะเพื่อนๆนี่ความเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าเราได้ความเก่งของคนไทยรวมกับความเหนียวแน่นของตลาดเกาหลีที่เขาแบบ เวลาเขาสื่อสารหรือเวลาเขาแนะนำกันเขาช่วยกันเนี่ย ผมว่าเราอันตรายมากๆนะครับประเทศไทยเป็นตลาดที่ คนไทยไม่ธรรมดานะมีความรู้ทำกำไรเยอะนะครับคนที่เก่งจริงๆอาจจะไม่ค่อยออกมาพูด <laughs> ไม่เหมือนอย่างผมเนี่ยที่ผมพูดออกมาทำ YouTube เนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าผมมีคนตามแล้วผมว่าเอ้ยนะบางคนคนใหม่ที่เข้ามาเทรดโอ้โหดูพี่เก่งเก่งจังอะไรเงี้ยอย่ามองอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับผมเป็นแค่หนึ่งในนักลงทุนบนตลาดคริปโตเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนทั่วไป สิ่งหนึ่งที่ผม สนุกก็คือการตามข่าวการอ่านข่าวและการตามเทรนด์นะครับผมเป็นสไตล์ของการเทรดเทรนด์มากกว่าอย่างอื่นแต่แน่นอนนะครับก็ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคด้วยพื้นฐานด้วยแล้วก็นะครับเทคนิคด้วยนะครับ แต่นั่นแหละนะฮะคนไทย ต่างกับตลาดสหรัฐอเมริกาที่ว่าตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะเน้นไปเหรียญในเหรียญหนึ่งอ่ะแล้วก็ทุกคนจะ unique มากๆจะไม่เหมือนกันนะฮะอย่างคนไทย10คนเนี่ย7คนจะพูดถึงเหรียญเดียวกันนะสหรัฐอเมริกาเนี่ย10คนอาจจะมี3คนพูดถึงเหรียญนี้อ่ะกลุ่มแบ่งเป็นแบบนะกลุ่มน้อยๆอ่ะนะครับจะเป็น เจาะลึกไปเลยเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เอาล่ะเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะมา อัปเดตสั้นๆแล้วก็ตอบ 2-3 คำถามที่ตอบได้นะฮะเท่าที่สมองผมจะประมวลผลได้หลังจากที่ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำความสะอาดนะฮะผมก็จะบางทีตีหนึ่งตีสองขึ้นมาดื่มกาแฟแล้วก็ ปัดกวาดถูนู่นนี่นะครับ เอาล่ะนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณอีกครั้งทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยทุกคนที่ถามไถ่เข้ามาว่าถึงไหนแล้วกลับบ้านหรือยังนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็จะมาอัปเดตวิดีโอกันใหม่นะครับวันนี้เสาร์อาทิตย์ของสหรัฐอเมริกาไม่ค่อยมีข่าวอะไรมากนะเพื่อนๆตลาดข่าวของสหรัฐเนี่ยนะจะไปคึกคืนเอาวันจันทร์ซะมากกว่านะพร้อมกับตลาดหุ้นนะครับเอาล่ะเพื่อนๆนะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม